วันนี้ผมซักเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ซักตอนเย็นก็เยอะอยู่นะ หลายตัวผมซักประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบซักแบบวันละนิดวันละหน่อยอะไร แต่ว่าก็อยู่เชียงใหม่เนาะ มันไม่ได้ไปเหงื่อแตกเหงื่ออะไร ถ้าเกิดเลอะเทอะเหม็นเหงื่ออะไรผมผมก็ซักเลยนะ ไม่ใช่หมกนะ เน่านะครับอย่างนั้น อ่า ขึ้นไปตากเสื้อผ้าตอนสองทุ่มครึ่ง ข้างบนเนี่ย ชั้นสองผมเนี่ย ตรงหัวผมเนี่ยจะเป็นห้องหนึ่ง ส่วนด้านหน้าเนี่ยไม่ได้ทำ แล้วก็คงจะไม่ทำมันมีแผ่นดินไหว คิดว่าเอาเอาแค่นี้พอ เพราะว่ายิ่งสูงเดี๋ยวมันจะยิ่งหนักใช่ไหม ถ้ามีงบในอนาคตกะว่าจะไปทำชั้นเดียวถัดไปตามอยู่อยู่ด้านขวานะ จะไปทำอีกจุดหนึ่ง คืออย่างนี้ แต่แต่ก็ไม่แน่ อนาคตยังไม่แน่อาจจะมีเปลี่ยนแปลง พอผมเข้าไปตากชุดหนึ่งเสร็จ ผมมีประมาณสอง สอง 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 อ่า ตะกร้า สองกระป๋อง เป็นกระป๋องกับกะละมังนะครับ กระป๋องอันนึงและกะละมัง พอตากในกระป๋องเสร็จปุ๊บ ผมก็ออกมาข้างนอก แล้วผมก็ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพัก พักหน่อยแล้วกัน นะ หมายถึงว่าพักให้สบายใจ แล้วก็ดูธรรมชาติดูอะไร มองขึ้นไปบนฟ้า โอ้ วันนี้ดาวเยอะนะ คือผมอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เห็นดาวเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เป็นร้อยเลยนะ มองเนี่ยกระจายทั่วๆ แล้วก็เป็นเหมือนมันจะมีแสงอะไรข้างบนเหมือนแบบ เป็นปืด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 ก็มีแสงอยู่ในตัวมันเต็มเลย พออันนี้คือมองข้างบนนะ พอมองไปทางนี้ มองไปทางนี้นะ เฉียงขึ้นไปไม่มาก เอ๊ะ วันนี้ดวงจันทร์ไม่สูง สูงกว่าปลายต้นไม้ที่มองไปเนี่ยนิดเดียวนะครับ แสดงว่าโลกมันมันโคจรยังไง ไม่รู้มันบางครั้งมันก็อยู่สูงนะ วันนี้มันมาอยู่ตรงนี้ แต่แต่เป็นคืนพระจันทร์เสี้ยวนะครับ แล้วก็ในระดับที่ผมมองไปเนี่ย มันประมาณสักความสูงเท่าตึกสองชั้นครึ่ง ก็ตีไปประมาณสิบเมตรนะ ความสูงประมาณสิบเมตร ระหว่างมองอยู่ก็เออดาวดวงเล็กๆ ก็อยู่ไกลๆบนฟ้าใช่ไหม แต่พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยใหญ่หน่อยแล้วก็สว่าง ระหว่างที่ผมมองเนี่ย คือผมชอบทำสมาธิ ผมก็จะภาวนาไปด้วย พุทโธ พุทโธ ทำจิตให้สงบนะ ผมก็มองทางนี้ อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนตอนนี้มองตรงพระจันทร์บ้าง มองข้างบนไปแล้ว ก็เออ ก็ชื่นชม สวยดีนะ เยอะดี เป็นร้อย ถ้ามีกล้องส่องคง คงจะมีความสุขดี มานอนส่องดาว เพราะว่าที่ผมอยู่เชียงใหม่มันก็ค่อนข้างจะที่สูงแล้วใช่ไหม ระหว่างที่มองไปตรงดวงจันทร์แล้วก็เริ่มมองมาด้านขวานะครับ ผมเจออะไรรู้ไหม ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวนก มันมันคล้ายๆแบบเหมือนเหมือนอย่างนี้ สมมุติว่า เป็นเป็นจุดกำเนิดที่ปลายนิ้วผมแบบเวบแล้วก็วนกลับนิดนึง เหมือนคล้ายๆนกบิน แต่ไม่ใช่ มันเป็นสีขาวๆลากยาวไปแล้วก็จนหายไป ยาวเป็นเมตรแล้วก็วกกลับอะนะครับ วกกลับ เมตรสองเมตรวกกลับแล้วก็หายไป แล้วสีของสีขาวเนี่ย มันสว่างกว่าดวงจันทร์ครับผม เป็นแสงที่สวยมากเลย แล้วก็มั่นใจนะ ตาไม่ได้ฝาด เห็นวึบ วึบอีกทีหนึ่งประมาณสองครั้ง แต่แต่อีกจุดหนึ่งจะเห็นเห็นไม่ยาว แต่ตรงเนี้ยเห็นยาวเลยแล้วก็สวยนะครับ ส่วนพอมองตรงอื่น คือผมเป็นคนอย่างนี้นะ ถ้าเกิดพอจะคิดว่า เอ้ย เราตาฝาดแล้วมันอุปทานคิดไปเองหรือเปล่า ผมก็พยายามมองอีกแล้วมองตรงอื่น ทำลองทำตาอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไม่กำเนิดแสงเนี่ย มันก็ไม่เป็นเนี่ย แล้วไอเหตุการณ์แบบเนี้ย จะบอกว่า มาอยู่เชียงใหม่สี่ปีแล้ว เพิ่งเจอแบบเนี้ยครั้งแรกนะ ที่สว่างแล้วก็ยาว จากตรงตรงที่ผมยืนไปตรงที่ผมเห็นนะคาดว่าสักประมาณสามร้อยเมตร มันจะเหนือเหนือเหนือปลาย ใบไม้ มองจากตรงผมมองไปเนี่ยมันกว้างประมาณหนึ่งนิ้ว แสงสว่างนี่ใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เล็กๆบางๆนะ แล้วสว่างกว่าดวงจันทร์เนี่ย ความสว่างวันนี้พระจันทร์ก็สว่างมากนะครับ ขาวแบบขาวโพลนเนี่ยนะ เราใช้คำว่าขาวโพลนไหม ขาวเย็นตาโพลนโพลนขาวขาวสว่าง ขาวโพลงเนี่ย คุณสายันคิดว่า ผมเจออะไรครับ ทุกคนคิดว่าผมเจออะไรครับ และเรื่องของเรื่องอ่ะ ผมมองดวงดวงจันทร์มองอะไรข้างบนเนี่ย ตอนเนี้ยมันกำลังฮิต ประเทศนู้นเจอ จานบิน ในเชียงใหม่ตรงนั้นตรงนี้เจอจานบินใช่ไหม ผมก็ดูในคลิปต่อๆเนี่ย ดูบางอันก็เอ๊ะมันมันเหมือนโดรนเนาะ มันรู้สึกเป็นเป็นเซนส์ผมนะ ดูบางที่ไม่ไม่น่าจะใช่จานบิน แต่ตรงที่เขามาลงเขาบอกเนี่ยเป็นจานบินที่เขาเห็นนะนะ ของ ยู เอฟ เป็น ยู เอฟ โอ หรือ ยู เอพี
ใช่ใช่วันเนี้ยก็ ผมเข้าไปดูในเนี่ยเขาก็โพสต์ลงมานะ
อืม ใช่ ช่วงนี้กำลังฮิต
มีแสงวาบหมด ใช่มีแสงหนึ่งอ่ะเห็นไหมที่เขา
แอตลาส
ผมไปดูที่อะไร
อ๋อ
เออเป็นแสงแบบวาบใหญ่ใหญ่แสง นวลแสงสว่างกว่าพระจันทร์เลยเขาบอก ไปดูในคลิปในในเขาโพสต์ใน ไลฟ์บูมอ่ะอาจารย์
อืม
เขาลงไว้อยู่
แล้ว
อ่า
วันนี้คิดว่าที่ผมเล่านี่คิดว่าผมเห็นอะไร เป็นเทวดาหรือเป็น แต่แต่
ไม่ไม่ไม่เป็นแสงนั่นแหละก็เห็นแสงนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> เพราะว่าก็มันไม่มีตัวเป็นตน
มีวนไปแล้วก็วนกลับไปแล้วก็วนกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดู
อืม
มันมันไม่ใช่ปกตินะครับ ไม่ใช่อุปทานแล้วก็ไม่ใช่แสงอะไร
แวบไปแวบมาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แว็บนี่
มันเหมือน
เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ปิดปิดเอฟเฟกต์ก่อน เห็นไหม ที่ผมวาดปากกาข้างบนเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นอาจารย์ อ๋อ อืมเห็นเห็นครับ
จุดกำเนิดจากตรงนี้แล้วมันก็แวบแล้วก็ตีกลับ
อืมเห็น
มันยาวมากเลยยาวคิดว่า
อ๋อ
เกือบสองเมตรอ่ะ แล้วมันก็หนาไงมันไม่ใช่เส้นเล็กๆหรือเป็นกระจิตกระจิตมันมาหนามากเลยแบบแวบตอนแรกผมก็นึกว่านกหรือตัวอะไรบินแต่เฮ้ยมันสว่างยิ่งกว่าดวงจันทร์อีกความสว่างอ่ะ แล้วมันไม่ใช่นกมันเป็นแสงที่ลากยาว นะครับ คือแล้วแล้วก็มีอีกนิดบางจุด
ถ้าบ้านเรา
ประสบการณ์ผมอ่ะผมเคยเห็นพระธาตุเสด็จ แล้วมีเสียงด้วยมีเสียงเหมือนเสียงตลกตลกอ่ะฟังแล้วยังขับยังขำเอ๊ะนกอะไรบินมาตอนกลางคืน เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องพระธาตุเสด็จให้ฟัง ทำไมผมถึงรู้ว่าพระธาตุเสด็จ วันนั้นผมไปขายของในมหาวิทยาลัยศิลปากรมันจะมีตลาดนัด ศิลปากรมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดก่อนนะ เสียงของคุณสายันกล้องนะครับผม อ่า ก็ ขายจนดึกเลยเพราะว่าช่วงนั้นมันเหมือนช่วงอากาศฤดูหนาว แล้วก็ฝนไม่ตก แล้วมันยังมีคนมาซื้อของอยู่ผมก็อยู่กับพี่สาวแล้วก็มีบางร้านเขาก็อยู่ด้วยแล้วร้านผมเก็บเก็บดึกสุด เพราะว่าผมคนในเมืองก็ไม่ต้องรีบก็ได้แล้วก็เหมือนอยู่ในนั้นบรรยากาศดี มียามมีนักศึกษามีคนที่เข้ามาเที่ยว มีคนทำงานในนั้นเขาก็จะผ่านมามาอุดหนุนสินค้าพี่สาวผมขายของภาคเหนือ พวกกิฟต์ช็อปอะไรต่ออะไรผมก็ขายเพลงบรรเลงนะเป็นซีดีเมื่อก่อน นานแล้วตอนยุคมีซีดีในเมืองไทยอ่ะ ก็ปรากฏไอ้ตรงที่ผมนั่งเนี่ยมันอยู่หน้าเขาเรียกว่าศาลาแปดเหลี่ยม ในตรงนี้เป็นเขตของวังเก่าของรัชกาลที่หกเป็นพื้นที่บริวารบริเวณเดียวกัน นะครับอยู่แบบแต่แต่ตรงนี้จะออกมาเป็นโซนของมหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐมนะแต่ก็คือเป็นเขตวังหมดแหละ แล้วก็มีบ้านโบราณอะไรต่ออะไรอยู่บางที่และตรงศาลาแปดเหลี่ยมเนี่ย ก็สร้างสมัยรัชกาลที่หกนะครับผมมีประมาณสองจุดเท่าที่ผมจำได้นะ มีสองจุด จุดนี้อยู่ตรงข้ามกับคณะอักษรศาสตร์ อ่าช่วงนั้นเป็นน่าจะประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว ผมก็นั่งพักแล้วพี่สาวไม่แน่ใจว่าไปซื้ออะไรกินหรืออะไรมันจะบางครั้งก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าใต้โรง โรงอาหารอะไรเงี้ยนะครับ หรือตอนนั้นรอรออะไรอยู่นะก็ยังไม่กลับอีกแป๊บนึงอ่ะเก็บของเตรียมเตรียม ระหว่างผมก็นั่งรอว่าเออเดี๋ยวจะกลับเถอะนะอะไรเงี้ย แต่มันก็มีร้านค้าอยู่ใกล้ๆอีกร้านนึงเป็นเพื่อนกัน จู่ๆคือคือตอนนี้เหลือร้านผมร้านเดียวแล้ว ระหว่างผมกำลัง เตรียมเก็บของพักนิดนึงอะไรเงี้ย มีเสียง พูดประมาณนี้ว่า อ่า เขาเขาเหมือนแบบเป็นเสียงนกอะร้องแบบ เหมือนก้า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 เหมือนเสียงนกอะเสียงนกร้องแปลกๆอะ แล้วก็เหมือนเหมือนเสียงหัวเราะบินผ่านมาอย่างเร็ว แล้วเขาก็พูดว่าอะไรรู้ไหม พระธาตุเสด็จแล้วพระธาตุเสด็จไปแล้วพระธาตุเสด็จแล้วเสียงคล้ายๆผมอย่างเงี้ยนะ ผมก็เอ๊ะมันเมื่อกี้มันเหมือนเสียงนกร้องอย่างนี้มันเหมือนเสียงคนร้อง ผมก็ตกใจนิดนึงผีหลอกเพราะว่าเนี่ย พอมองขึ้นไปมันเหมือน เหมือนคล้ายๆตัวนกแต่บินเร็วมาก ผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอแป๊บนึงไอ้ที่คำที่บอกว่าพระธาตุเสด็จไปแล้วพระธาตุเสด็จไปแล้ว มันมีเหมือนแสงอะแวบ ผ่านไปอย่างเร็วมากเลยครับผมแล้วก็มีคล้ายๆตัวนก แต่มันก็ไม่เหมือนนกมันแบบ จะพูดยังไงเดียไอ้ตรงนั้นมันก็แบบมืดๆแล้วนะเริ่มเริ่มมืดๆแล้ว แต่ที่แวบผ่านไปเนี่ยผมก็ตกใจนะแล้วไอ้ตัวที่บินเนี่ยได้ยินเสียงบินแบบป๊อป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 ตอนแรกก็นึกว่าค้างคาวหรือนกอะไรมันตอนกลางคืนมันก็ต้องเป็นนกค้างคาวใช่ไหม แล้วแถวนั้นน่ะมืดๆน่ะมันไม่มีนกพิราบนกอะไรมันกลับรังหมดแล้วนะครับ นกกระจิบนกกระจอกนกอะไรแล้วภาคกลางมันไม่ค่อยมีนกแปลก มันจะไม่มาอยู่ที่คนอยู่ตรงนี้มันเป็นโซนที่ข้างซ้ายก็เป็นถนนสองเลน ตรงนี้ก็เหมือน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่มันเป็นที่ที่คนมาขายของในตลาดนะ เป็นต้นไม้ที่ห่างๆไม่ใช่ป่าดงดิบหรือร่มครึ้ม แล้วสิ่งหนึ่งที่จะบอกคือว่า ผมก็พยายามถ่าย ถ่ายรูปไปด้วยนะเออแต่พอมาดูมันก็ เหมือนไม่ไม่ไม่ติดอะไรอ่ะเอ๊ะแล้วเมื่อกี้ที่มันบินผ่านผมเห็นนะ เห็น นะครับ ก็ ประมาณเนี้ย นะประมาณเนี้ยแต่แต่สิ่งหนึ่งก็ อ่าคือคือไม่เชิงไม่เห็นอะไร ถ่ายไปสิ่งที่เห็นมันคล้ายๆงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอาจจะเล่าผิดไป ไอ้ที่ไม่เห็นอะไรนั่นคือถ่ายแปดเหลี่ยมบางเวลา มันเหมือนมีคล้ายๆอะไรแวบเป็นแสงขึ้นมาเยอะๆนะครับผม แต่เหมือน มันคล้ายๆปีกนกก็เหมือนนะแต่มันเหมือนไม่มีหัว เออไม่มีหัว นะ ก็อันนี้อันนี้อันนี้ตรงจุดศาลาแปดเหลี่ยมไว้ผมเจอรูปไว้ผมจะมาให้ดู แต่ตรงส่วนของนกเนี่ย มันมันจะมีสองเหตุการณ์นะผมไปยืนถ่ายตรงศาลาแปดเหลี่ยมด้วยแต่อาจจะเป็นคนละวัน เดี๋ยวต้องขอระลึกนิดนึงเพราะว่ามันนานมากแต่ที่บินผ่านเนี่ย เหมือนจะเอากล้องมาถ่ายแล้วก็ไม่น่าจะติดอะไร แต่ตาเห็น แต่เมื่อกี้ที่ผ่านน่ะ มันควรจะติดนะครับ อันนี้อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเรื่องนี้มันนานมากมันจะสิบห้าปีหรือหรือเท่าไหร่ละ เนี่ยประมาณเนี้ยแหละครับ คุณสายันคุณอัจจิมาทุกคนคิดว่า แต่ผมมั่นใจนะพระธาตุเสด็จไปจริงๆนะ พระธาตุเสด็จ คุณสายันฟังอยู่ปะครับ
ครับฟังอยู่ครับ
คิดว่า
ค่ะ
นกที่ผมเจอมันคือนกอะไรครับ แต่ผมมองว่าเป็นเทวดานะ ที่ที่ที่ดูแลพระธาตุ
ครับเขาจำแรงแปลงกายได้ครับ
ค่ะอาจจะเป็นดวงค่ะอาจจะเป็นดวง
พวกเนี้ยเขาเป็นอะไรก็ได้อ่าอาจจะเป็นเทวดานั่นแหละ
อาจจะเป็นดวงจิต ค่ะ
อ่า
ดูแล อ่าอยู่ครับ แต่ว่าเขาพวกเนี้ยเขาสามารถอ่าสำแดงฤทธิ์
แต่เสียงเสียงเขาตลกมากเลย
ครับเขาทำได้หมดครับพวกเนี้ยเป็นไปได้หมด
อืมอืม อืมอืม
ครับไม่ต้องสงสัยหรอก
แต่ตอนที่เสียงแบบปุ๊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 บแล้วก็พระธาตุเสด็จแล้วพระธาตุเสด็จมาแล้ว
อาจแต่คนที่เขาไม่รู้เขาอาจจะสงสัย
ดังมากเลยนะ พูดอย่างนี้ตลอดทางไปจน
ครับ
ไปไกลแล้วก็ไม่ได้ยินน่ะ พูดตลอดทางเลยนะ
ใช่เขา เขาจะให้อาจารย์โชคได้ยินนั่นแหละ
ใช่วันนั้นผมก็รู้สึกว่าเป็นบุญมากเลย
อาจารย์โชคก็เป็นผู้มี
และอย่างวันเนี้ยที่ผมเห็นน่ะ
อ่าเป็นผู้มีอ่า
ที่ผมเห็นวันเนี้ย เหมือนพอผม เหมือนจิตผมเป็นสมาธิแล้วแบบ
ครับ
อาจจะบังเอิญไปเห็นเข้าใจใช่ไหม เหมือนเขาวูบแล้วก็พยายามหลบอ่ะ
ใช่
พยายามหลบ อันนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นเทวดา
ครับ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นภูมิ
ครับ เพราะว่าแสงสว่างขาวมากแล้วก็
เป็นภูมิเทวดาอากาศเทวดา แล้วก็ อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
อืม
ไม่มีก็ส่วนมากจะเป็นจาตูม อ่าพวกจาตูมพวกลูกเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
อืม
อ่าคนละมิติ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกมันไม่แปลกหรอกก็คนนี้แหละตะไอตุยไปเป็นเทวดาก็พวกที่สร้างคุณงามความดีอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์โชคเขามีจิตสัมผัส
อืม
เขามีของเก่ามาเยอะเขาอาจจะมีเพื่อนแต่ยังไม่ได้มาเกิด เขาก็อาจจะมาวนเวียนอยู่คุ้มครองอาจารย์โชคแล้วก็มีปรากฏการณ์อารมณ์อันนี้ให้เห็น
อืม
เป็นสิ่งที่ลี้ลับที่ คนชาวบ้านอาจจะมองไม่เห็นเหมือนอาจารย์โชค อันนี้เป็นของใครของมันนะ
ก็บุญใดที่ผมทำมาเยอะทำมาดีเรื่องของอภิญญา
ตามที่ผมได้ยินครูบาอาจารย์เล่าให้
ขอให้ทุกคนในห้องเล่าเรื่องผีหรือใครที่ดูคลิปย้อนหลังนะครับ ให้ถ้าใครอยากได้ตาทิพย์อยากสัมผัสอะไรต่ออะไรก็ขอให้ ได้บุญที่ผมเคยสั่งสมบุญมาดีแล้วด้วยนะครับผมขอให้ได้รับรู้ได้เห็นกันนะครับ สาธุ
มันก็เห็นแล้วก็แค่นั้นแหละอาจารย์โชคนี่นะถ้าไปบวชเนี่ยผมว่า
คือ แล้ว อืม
จะไปไกล อ่าจะไปไกลได้ นู่นแหละ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะ
อภิญญาญาณ ขั้นใดขั้นหนึ่ง
ผมก็พยายามทำจิตให้เป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจนะ แต่
ครับ
ใจเนี่ยมันปิติมันปลื้มปิติ มันปิติมันปลื้มปิติ
ใช่
เข้าใจเนาะ ในความมืดเข้าใจเนาะ
เขาเรียกว่า กุกุศลกรรม
มืดหมดแล้ว เห็นแต่ดวงจันทร์เห็นแต่ดวงดาวอยู่ไกลๆดวงดาวสว่างแต่แสงนี้มันสว่างยิ่งกว่าดวงจันทร์เนี่ยโอเคไหม
กุศล อืมกุศลกรรมบทสิบ ครับ
มันปิติใจ
เขาทำให้เราเห็นได้หมดแหละคนอื่นคนอื่นเขาไม่เห็นเหมือนอาจารย์ไง
อืม
จะเขาจะเขาจะให้เฉพาะอาจารย์เห็น คนอื่นเขาไม่ถ้าคนไม่มีบุญเขาถ้าถ้าบ้านเราเรียกว่าคนไม่มีบุญไม่สามารถมองเห็นได้ในสิ่งลี้ลับ
แต่ ใช่ ผมก็ไม่ได้มาอวดอุตริหรือมาอวดอะไรว่าตัวเองมีบุญนะแต่ถ้าไปถามพระถามหลวงพ่อถามอะไรเนี่ยที่ท่านรับบรรลุท่านรับรู้เนี่ยท่านก็บอกว่ามีบุญใช่ไหม
นอกจาก ใช่ อ่าใช่ครับ
มีบุญที่ได้เห็น
พวกเนี้ยพวกอภิญญาญาณเนี่ยสามารถ มีฤทธิ์มีอะไรได้หมดอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยว น้อง
พวกเข้าฌาน
อัจจิมาครับ เคยไปดูบางช่องเขาเป็นเหมือนคนที่มีเซนส์มีตาทิพย์มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
บางคนเนี่ยออร่าความรู้สึกเราจะฟ้องเลยนะจริงไหม เคยเห็นไหม
อืมถ้าเป็นตัวหญิงเองหญิงคงมองไม่ออกใช่คงมองไม่ออก
แล้วคุณสายันเคยเห็นบางช่องที่เขาเป็นคนวิเศษแล้วเขามีออร่า ดวงตามี เหมือนไอ้คนนี้ไม่ธรรมดาเคยเห็นไหมในตอตอเคยเห็นไหม มีใครเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
นั่นไงในตอนตอนนี่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นมีแต่พวกดูดวง
มีใครเคยเห็นไหม
แต่ที่เคยไปดูบ้านเขียวแต่พวกมีรายการอนนุนนี้นะ มีจะมีอ่าอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะที่ว่า
อืม อืม
สามารถอ่ามีจิตสัมผัสได้
ครับ
อืมเห็นโน่นเห็นนี่อันนั้นเป็นบางคนใช่ มันเป็นบางคน
อืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้คุณสายันขึ้นมาแทนต่อผมขอไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะแป๊บหนึ่งผมขอไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะแป๊บหนึ่ง
อ่าสามารถอ่า ดู เอาอีกแล้วอาจารย์โชค
และเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องตุสมัยท่านบวชแรกๆนะครับแล้ววัดป่าตึงงามท่านเห็นเรื่องอัศจรรย์อะไรเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะคุณคุณสายัน
ครับผม
ชวนคนคุยอะไรก็ได้ทั่วๆไปเกี่ยวกับผี